สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ เราจะมา random นะคะ สวัสดีวันแห่งความรักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักกันเนาะ มาดูว่าความรักของเพื่อนๆนะ เป็นพลังงานแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอไพ่นำเรื่องหนึ่งใบเนาะ ขอไพ่นำเรื่องหนึ่งใบ เป็นพลังงานของ ความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามเนาะไม่ง่ายนะคะ ไม่ง่ายแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคู่แข่งทางเลือกตัวเลือกหรือว่าเป็นคนที่แบบ คุณไปเจอกับคนที่เขามีกำแพงสูงในเรื่องของความรักก็ได้นะหรือเขาอาจจะกำลังโฟกัสในเรื่องของการทำงานของเขาก็ได้นะ ขอดูนะไพ่หนึ่งไม้โอเคนกมองว่า เป็นพลังงานที่ อาจจะกำลังตามง้อกันอยู่ไหมนะ พลังงานของคนที่แบบว่า ตามง้อขอคืนดีอยากได้โอกาสนะคะอยากจะพยายามอีกสักครั้งหนึ่งเนาะเป็นพลังงานแบบนั้นเพราะว่าไพ่ขยายออกมา <coughs> ก็จะประมาณนั้น งอนกันอยู่ไหมนะคะหรือว่าไม่ได้คุยกันคนคนนี้ก็อยากเข้าหานะคะอยากตามอยากง้อนะคะยังไม่อยากที่จะคุยกับใครนอกจากคุณอะไรแบบเนี้ย คือ หรืออาจจะเป็นทั้งคุณทั้งเขานะที่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะต่อให้จะ มีโอกาสเข้ามามีทางเลือกเข้ามานะคะก็รู้สึกว่า ยังต้องการกันและกันอยู่ยังแคร์กันยังรอการง้อยังรอการกลับมาคืนดีกันอยู่ก็ได้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะเป็นพลังงานประมาณนั้น นะที่นกเห็นนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะเป็นยังไงคะ คุณปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มันเป็นไปตามโชคชะตาพรหมลิขิตคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าใช่นะก็อาจจะมีการวนกลับมา ก็อาจจะมีการได้เริ่มต้นใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับ ตัวคุณเองเนี่ยปล่อยทุกอย่างนะให้มันเป็นไปอ่ะ คุณเองเป็นคนที่น่ารักสดใสนะคะเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองเป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้เนาะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณได้เรียนรู้ คุณได้เติบโต คุณนิ่ง คุณเงียบนะคะ บางคนเนี่ยออกมาจากความสัมพันธ์แล้วคุณก็อยู่กับตัวเองได้นะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดูมีพลังนะคะ ดูมีความสุขกับชีวิตของตัวเองเนาะ พลังงานนะคะ ชาววันพฤหัส ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันพุธ ราศีกัน ขึ้นมาเนาะ ขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะ ฝั่งเขานะคะ เป็นคนทางไกล เป็นชาวต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนักเดินทางนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับงานช่าง เป็นสายกีฬาสายสุขภาพ ชอบความเร็วได้นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ตัวเขาเองเนี่ย มีความอยากจะเข้าหานะ อย่างที่บอกเลยว่า ถ้าพลังงานของคุณเนี่ยนิ่งแล้ว คุณสงบแล้ว คุณเหมือนกับว่าเรามีสติมากขึ้น เรานิ่งมากขึ้น เราไม่ฟูมฟายนะคะ เรา อยู่กับชีวิตของตัวเองได้ดีแล้วเนี่ย พลังงานเนี้ยนกมองว่าน่าจะเป็นฝั่งเขานะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ย เขายังสอดส่องคุณ อยากเข้าหาคุณนะคะ มีความคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ กำลังคิดวางแผนนะคะ ที่จะเข้าหาคุณอยู่ในเวลานี้ ซึ่งนกรู้สึกว่าเขายัง อยากเดินหน้านะคะ ไม่อยากที่จะแบบ หยุดอยู่แค่นี้ เขาไม่หยุดแน่นอนเนาะ คนคนนี้ไม่ได้มีการ move on จากคุณแต่อย่างใดนะคะ นกเห็นถึง ความปรารถนาที่เขายังมีให้กับคุณ มากๆ คนคนนี้นะคะ มีความคิดถึง มีความรู้สึกผูกพันนะคะ อยากใกล้ชิดกับคุณ ยังอยากใช้เวลากับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะลังเลในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือว่าเขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขาไม่ค่อยแบบใส่ใจคุณ เขาไป ทำแต่งานไหม แล้วก็เป็นคนที่ชอบการเดินทางด้วยนะคะ สำหรับคนคนนี้ นกรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ เขาอาจจะทำไม่ได้ดีพอ ไม่เต็มที่พอในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วเขาอยากกลับมาทำให้มันดีขึ้นน่ะ ไพ่10ไม้นะคะ เขาอาจจะลังเล เขาอาจจะสงสัย เขาอาจจะแบบ ไม่ชัดเจน <coughs> ขออภัยนะคะ ไม่ชัดเจนในตัวเอง หรือไม่แน่ใจในตัวเองก็ได้นะ คือไม่ได้ปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเรานะคะ มีชาวกรกฎขึ้นมาด้วยไพ่ Queen of Wands นกมองว่าคนคนนี้เขายังปรารถนาคุณมากๆ แล้วยิ่งในเวลาเนี้ย เขาก็ยิ่งชัดเจนเนาะว่าเนี่ยจริงๆแล้วอะ เขายังต้องการคุณนะคะ ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนสวย เป็นคนหล่อนะคะ วางตัวดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาด มีแต่คนอยากจะ ได้ตัวคุณอะนะ รวมถึงเขาด้วย คุณเป็นคนฮอตนะคะ ในสายตาเขา เขายังมั่นคงกับคุณนะคะ อย่างที่นกบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ได้มีการ move on หรืออะไรยังไงนะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยอาจจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินเรื่องของธุรกิจด้วยนะ คนคนนี้นะคะ เดินทางบ่อยนะ เนี่ยไปเจอกับคนฮอตเหมือนกัน <coughs> คุณก็ฮอต เขาก็ฮอต คุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ นะ นกรู้สึกว่า ใช่ เขาก็เฝ้าดูเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ แล้วก็ยังสนใจคุณมากๆ ประมาณนี้นะ ธาตุไฟขึ้นมาเมษสิงห์ธนูเนาะ ขอดู action ของเขาหน่อยนะคะ เขาจะยังไงต่อคะหลังจากนี้นะ วันนี้นะคะ วันแห่งความรักเนี่ย ผ้าปูก็สีชมพู ไพ่ก็สีชมพูนะคะ นะ ไพ่เดทนะคะ ต่างชาติได้ พ่อม่ายแม่ม่ายเจ้าของธุรกิจนะ คนในเครื่องแบบ ทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ได้ เป็นชาววันอังคารได้ เป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณเนาะ การเริ่มต้นใหม่อะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าในชีวิตคุณแล้ว เขาจะกลับมา เขาไม่ปล่อย เขาไม่ยอม เขาไม่ลดละนะคะ เขาจะยื้อคุณค่ะ เนี่ย นกรู้สึกว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีคนอยากจะได้ตัวเขาเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เลยแหละนะคะ ถ้าเป็นไม้ก็เป็นไม้เนื้อหอมอะไรอย่างเงี้ย มีคนเข้ามารุมมาตุ้มเขาเยอะ แต่เขาเนี่ยสนใจคุณนะคะ อยากกลับมาลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ อยากทำทุกอย่างให้มันชัดเจน อยากกลับมาคืนดีนะคะ นกรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากเริ่มใหม่กับคุณนะ ไพ่ The World นะคะ ชาววันเสาร์เนาะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะ คนที่ดู perfect สมบูรณ์แบบ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดรอบด้านนะ มีดีนะคะ มีแต่คนสนใจอยากจะเข้าหานะคะ คนคนนี้ คุณและเขาเป็นรักต่างวัยได้นะ คนคนนี้นะคะ โดดเด่นเป็นคนไกล เขาจะกลับมาเนาะ เขาอาจจะเข้าใจแล้วก็ได้ว่าเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นความรักที่เขาต้องการนะคะ เป็นรักแท้ของเขา เป็นคนที่เขาอยากจะ settle down นะคะ อยากจะลงหลักปักฐานกับคุณ อยากจะ มี สร้างคู่ชีวิตร่วมกันกับคุณอะประมาณนั้นเนาะ ประมาณนี้ไพ่6ถ้วยมีการกลับมาคืนดีกันนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นกรู้สึกว่ากลับมาแน่นอนเนาะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่อะไรที่ไม่ดีมีการเปลี่ยนนะคะหรือเป็นการกลับมาที่แบบเปลี่ยนโฉมใหม่เลยทุกอย่างจะถ้าไม่เคยชัดเจนก็จะชัดเจนนะคะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนาะในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูการ์ดข้อความนะคะจาก Key of Love กันหน่อยนะคะ ว่ามีข้อความอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆของเรา ฟ้าหลังฝนค่ะนะ ความรักของคุณและเขาก็ จะงดงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามาร่วมกันนะคะ หรือว่าหลังจากนี้ นะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มองอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย หรือคิดว่า ความแตกต่างเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เนี่ยบางคนคือแบบโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ใครๆก็สนใจนะคะ ไพ่ใบนี้บาปเนาะ ก็ เขาอาจจะแบบ ได้รู้แล้วก็ได้เนาะว่าการกระทำของเขามันไม่ดีไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย จากการกระทำของเขานะ จากความโลเลหรือไม่ชัดเจนไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไป ได้เรียนรู้นะคะ ไปเจอประสบการณ์กับ ความผิดหวังนะคะ โดนเอาคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ย กับการกระทำที่ตัวเองก็ทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ได้บทเรียนมานะคะ ก็เป็นได้นะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะ หมุนมัวเนาะ เนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีการโลเล มีความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ที่มันเปราะบางพังกันไปนะคะ แต่ก็จะได้กลับมานะ เป็นคู่สร้างคู่สม นะคะ เขาไปไหนไม่รอดจริงๆค่ะนะ คนคนนี้ก็ยังไงก็กลับมาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้เช่นกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักใน ทุกๆวันเลยนะ แล้วก็สมหวังในความรักมีสุขภาพที่ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ